Episode แรกนะครับ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ในเด็กกันนะครับผม เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าลูกเราติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะครับ ส่วนวิธีการป้องกันนะครับสำคัญที่สุดเลย เดี๋ยวหมอก็แอบกระซิบนิดนึงว่าฉีดพวก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือยี่ห้อ ไฟเซอร์ กับโมเดอร์นานะครับ ให้ภูมิคุ้มกันการติดเชื้อเนี่ยผ่านทางน้ำนมแม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับ
ตอนระลอกสี่รวมทั้งหมดที่ติดกันน่าจะ สามหมื่น กว่าคน แต่ว่าที่เสียชีวิตมีแค่สี่คน น้อง สิบสอง ปีขึ้นไปที่ฉีดกันก็มีผลข้างเคียงเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doctor Daddy คุณหมอพ่อลูกอ่อนนะครับ ในวันนี้นะครับเรามีโปรเจกต์ใหม่นะครับ โปรเจกต์ หมอชวนคุยนะครับผมวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับของโปรเจกต์นี้นะครับ เดี๋ยวหมอขออธิบายก่อนแล้วกันเนาะในส่วนของโปรเจกต์หมอชวนคุยนั้นนะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะครับคำแนะนำต่างๆนะครับ ให้ประชาชนทั่วไปทั้งคุณแม่แล้วก็เด็กนั่นเองนะครับผม โดยที่ในแต่ละ episode นะครับ เราก็จะมีความรู้ดีๆคำแนะนำดีๆนะครับ มาฝากในแต่ละ episode นะครับ เราจะมีไปคุยกับคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเด็กในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเฉพาะทางเด็กเอง
คุณหมอฟันเด็กนะครับ คุณหมอจิตเวชหรือคุณหมอสูตินรีเวชก็ตามนะครับ
ก็จะมีคำแนะนำดีๆมาฝากในทุกๆ episode นะครับ วันนี้นะครับ episode แรกเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ในเด็กกันนะครับผม เราจะไปคุยกับคุณหมอเด็กกันนะครับ จะมีคำแนะนำดีๆจากคุณหมอเด็กนะครับ มาฝากทุกคนกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอเฉพาะทางเด็กนะครับ หมอขออนุญาตเกริ่นความรู้ทั่วๆไปเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ก่อนแล้วกันนะครับผมในส่วนของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเด็กเนี่ยอาการนะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าลูกเราติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะครับ อาการของเด็กนะครับก็คือเป็นอาการไข้หวัดทั่วไปนะครับผมอาจจะมีไข้ตัวร้อนนะครับ มีไอมีจามมีคัดจมูก หรือถ้าเด็กมีอาการติดเชื้อรุนแรงนะครับ ติดเชื้อลงปอดนะครับ เด็กก็อาจจะมีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็หายใจเร็วร่วมด้วยได้นั่นเองนะครับผม ถ้าถามว่าความรุนแรงของการติดเชื้อในเด็กเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าความรุนแรงเนี่ยไม่รุนแรงเท่าการติดเชื้อในผู้ใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่เด็กมักจะไม่ค่อยติดเชื้อรุนแรงนะครับผม แต่นะครับก็มีเด็กบางกลุ่มนะครับก็คือเด็กที่มีโรคประจำตัวนะครับหรือเด็กที่อายุน้อยมากๆ ถ้ามีการติดเชื้อก็มีความเสี่ยงที่อาจจะติดเชื้อรุนแรงได้นะครับถ้าถามว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยติดยังไงนะครับ ก็ติดผ่านละอองฝอยจากการไอการจามนั่นแหละครับ แล้วก็ติดผ่านการสัมผัสบริเวณพื้นผิวที่มีเชื้ออยู่ด้วยนั่นเองนะครับส่วนวิธีการป้องกันนะครับสำคัญที่สุดเลย อย่างที่เรารู้นะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กๆหรือลูกๆเนี่ยมักจะติดโควิด สิบเก้า ผ่านจากคุณพ่อคุณแม่หรือคนเลี้ยงดูนั่นเองนะครับ ดังนั้นที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องไปฉีดวัคซีนนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อเป็นลำดับแรกเลยนะครับ ถามว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่ สามารถฉีดวัคซีนได้ไหมคำตอบก็คือฉีดได้นะครับ ยี่ห้อไหนสามารถฉีดได้ทุกยี่ห้อนะครับ แต่หมอก็แอบกระซิบนิดนึงว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ
ถ้าเป็นไปได้
ก็ฉีดพวก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือยี่ห้อ ไฟเซอร์ กับ โมเดอร์นา นะครับ เพราะว่ามีการศึกษารับรองแล้วนั่นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ วัคซีนเนี่ยอาจจะมีการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน แล้วก็ให้ภูมิคุ้มกันการติดเชื้อเนี่ยผ่านทางน้ำนมแม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไฟเซอร์กับ โมเดอร์นา นะครับ ส่วนการป้องกันอื่นๆนะครับ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงการพาลูกๆนะครับ ไปในที่แออัดหรือที่ชุมชนนั่นเองนะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัส การหอม การกอด การจูบโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็หมั่นให้ลูกเนี่ยล้างมือบ่อยๆนั่นเองนะครับ ก็ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็สบู่นี่แหละครับ แต่ว่าต้องล้างให้นานเกิน ยี่สิบ วินาทีนะครับ ล้างให้นานเพียงพอถึงจะสะอาดนะครับผมถ้าถามว่าเจลแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถใช้ในเด็กได้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือใช้ได้นะครับ แต่นะครับเด็กต้องอายุมากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าในเด็กที่อายุน้อยกว่า หก เดือนนะครับ ผิวหนังเขานะครับจะค่อนข้างเซนซิทีฟต่อสารเคมีต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับ มีโอกาสที่จะระคายเคืองแล้วก็แพ้ได้นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราได้ฟังความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในเด็กแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะไปรับฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอเฉพาะทางเด็กกันนะครับ ไปฟังกันเลยครับ
นิดนึงว่า โควิดในเด็กเนี่ยเราต้องสังเกตอาการยังไงบ้างว่าลูกจะติดโควิดมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืมจริงๆโควิดในเด็กอะมันขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่ติดหรือไม่ติดเพราะว่าถ้าเราดูในปัจจุบันเนี่ย เด็กที่ติดก็คือติดจากคนในครอบครัวส่วนมากเขาไม่ได้ไปติดจากเนอร์เซอรี่หรือว่าไปติดจากไปเที่ยวห้างแล้วไปติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เพราะว่ามันจะต้องมีระยะเวลาที่มันสัมผัสเชื้อในในช่วงหนึ่งเพราะร้อยเปอร์เซ็นต์ในเมืองไทยเราติดจากคนในครอบครัวดังนั้นในเด็กที่ติดก็คือจะต้องมีประวัติคนที่บ้านติดก่อนแต่ละรอบสี่เนี่ยเด็กติดเยอะมากขึ้นแล้วก็เด็กไม่ใช่ว่าจะแบบเอ๊ะเป็นธรรมดาง่ายๆแบบเป็นเป็นหวัดธรรมดาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ก็มีบางคนนะที่ลงปอดเหมือนกันแต่โดยรวมแล้วก็ยังไม่ได้รุนแรงเท่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รุนแรงกว่าแล้วก็ของเด็กเนี่ยตอนระลอกสี่รวมทั้งหมดที่ติดกันน่าจะสามหมื่นกว่าคนอ่าแต่ว่า
ที่ไทยเนี่ยเหรอครับ
ใช่ประเทศไทยติดเด็กติดสามหมื่นกว่าเลยนะคะแต่ว่าที่เสียชีวิตเนี่ยแค่สี่คนแล้วก็สี่คนเนี้ยมีโรคประจำตัวหมดเลยเรายังโชคดีหน่อยตรงที่โควิดในเด็กมันไม่ได้หนักแต่ก็มีโอกาสที่จะหนักได้เหมือนกันนะมันก็มีโอกาสแต่ว่าน้อยกว่าผู้ใหญ่มากก็วิธีที่ดีที่สุดที่ป้องกันก็คือผู้ใหญ่ต้องได้วัคซีนโอกาสที่เด็กๆจะไม่ติดก็จะมากขึ้นเพราะเด็กเราให้วัคซีนไม่ได้วัคซีนในเด็กตอนนี้มันยังไม่พรูฟเลยว่าใช้ได้แล้วก็ที่ไฟเซอร์เขาทำเนาะสิบสองปีขึ้นไปที่ฉีดกันก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบซึ่งก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องมาบังคับให้ประเทศไทยเราฉีดเพราะว่าในสิบสองปีตอนนี้ก็ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ก็ยังไม่แนะนำสมมติว่าไฟเซอร์เข้ามาก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาให้เด็กเพราะว่าเราจะยังไม่ให้เด็กฉีด
เหมือนผู้ใหญ่เลยเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ของของผู้ใหญ่ไฟเซอร์ที่ฉีดในผู้ใหญ่จะเป็นในผู้ใหญ่อายุน้อยนะถ้าเราไปดูใน paper มันจะแบบน้อยกว่าสามสิบอ่ะอืมอายุน้อยแล้วเป็นผู้ชายของเด็กก็เหมือนกันแต่ว่า มันเป็นแล้วหายคือไม่เคยมีใครเป็นแล้วเดทอะยังไงก็ตามถ้ามันเคยมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ต้องติดตามต้อง follow up ดูอะ
ครับแล้วถ้านอกจากป้องกันคนในครอบครัวฉีดวัคซีน
อืม อืม
มีป้องกันอย่างอื่นได้ไหมครับแบบช่วยเรื่องใส่หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าใส่หน้ากากอ่าก็เน้นล้างมือในเด็กเราเน้นล้างมือค่ะเพราะว่าหน้ากากอนามัยไม่ได้ให้ใส่ในทุกอายุหน้ากากอนามัยเหมาะสำหรับเด็กที่อายุเกินสองปีขึ้นไปเพราะว่าถ้าเด็กที่อายุน้อยกว่าสองปีเนี่ย เขาใส่หน้ากากเนี่ยเขาจะหายใจเร็วแล้วก็เขาหายใจแล้วเคลียร์คาร์บอนไดออกไซด์ออกไม่ได้เด็กเนี่ยเขาหายใจเร็วกว่าเรา เวลาที่มีอะไรมาหุ้มอยู่ตรงนี้เขาจะยิ่งหายใจยากขึ้นทำให้คาร์บอนไดออกไซด์คั่ง ก็จะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีในเด็กแล้วอีกอย่างค่ะเด็กเขาจะเอามือมาจับหน้าตลอดยิ่งเวลาใส่หน้ากากบางบ้านก็ยังพอใส่ได้แต่บางบ้านเนี่ยไม่ใส่เลยแล้วเขาก็จะดึงตลอดดึงตลอดเนี้ยแล้วมือเขาก็จับนู่นนี่มามันกลายเป็นว่ามือเขาอ่ะมันไปทำให้เขาติดเชื้อมากขึ้นอีกเพราะว่าเขามาจับหน้ากากตลอดเวลาเราก็เลยแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องใส่แต่ถ้ามากกว่าสองปีเราตกลงกันได้ค่ะบางทีเด็กหลังสองปีเขามีเหตุผลและเราบอกว่าเนี่ยพ่อแม่ใส่นะหนูก็ใส่ของหนูน่ารักเลยมีรูปอันนู้นอันนี้อย่างเงี้ยค่ะบางคนเขาก็ใส่อ่าถ้าใส่ได้ก็โอเคแต่ว่าที่เน้นก็คือเน้นการล้างมือ ก็เน้นเจลแอลกอฮอล์ได้
แอลกอฮอล์ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก
ใช้ในเด็กที่อายุเกินสองปีค่ะแต่ว่าถ้าน้อยกว่านั้นเราแนะนำว่าเป็นพวกทิชชู่เปียก
เล็กๆเลยไหมครับ สองปีเหมือนกัน
หรือล้างมือเขาด้วยน้ำสบู่อ่อนๆแต่ก็ล้างนานๆหน่อยแล้วก็จำกัดของเล่นสมมติว่าเราต้องพาลูกออกนอกบ้านเราควรจะมีของเล่นชิ้นโปรดที่เราจะให้ลูกอ่ะถือตลอดดีกว่าเขาเอามือไปจับนู่นจับนี่ในสิ่งแวดล้อมอย่างถ้าเป็นเด็กโตเราก็ตกลงกันอยากรู้ว่าฉีดวัคซีนเราจะไม่จับอะไรนะเราจะไม่จับบันไดเลื่อนเราจะไม่จับเก้าอี้นะเราจะมาเจอคุณหมอเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ตกลงกับเขาว่าเราจะไม่จับโอเค
ธรรมดาเลย แล้วถ้าติดขึ้นมาเราจะทำยังไงดีครับรักษายังยังไงดี
จริงๆถ้าติดขึ้นมาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเนาะส่วนมากก็ต้องไปเช็คแหละว่าพ่อแม่ติดไหมถ้าพ่อแม่ติดด้วยเนี่ยมันสบายหน่อยตรงที่เราให้พ่อแม่ช่วยดูแลลูกด้วยได้ก็คือให้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็รับการรักษาตามเกณฑ์ไปก็ต้องมาดูว่ามีเจาะเลือดดูเอ็กซเรย์ดูว่ามีปัญหาปอดอักเสบหรือเปล่าติดตามเรื่องของออกซิเจนถ้าเริ่มมีอะไรก็อาจจะต้องให้ยาตามเกณฑ์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กเจอก่อนแต่พ่อแม่ยังไม่เจอบางทีเราก็ต้องรับน้องเขามาดูแลก่อน
ขอบคุณครับ
จ้าจ้ะ